ยังไม่เคยมาเคยมายังวะยังอะ
โอ้โห
อะไรอะ เฮ้ยเราไปข้างล่างเหรอแล้วเราอุ้ย อุ้ยโอ้ ตกใจหมดโอ้ยเลเซอร์
ก็ต้อง
ไปข้างๆสิครับรออะไรแล้วถ้าเราลงแล้วว้าย
ก็
อยู่ในที่เราปิดตาตัวเองไว้อยู่เพราะว่าไม่งั้นเราโอ้โหอันนั้นแน่ แปลว่าเราห้ามลงไปในนี้ดิแปลว่าเราก็ต้องไปทางนี้ที่นึงนะบอกว่าถูกแล้ว ตกใจ ไปนะเข้าไปก่อนเลยเราไม่กล้าเข้านะเข้าก่อนเลย
โอ้โห
UNRERERRRR เปิดเออ อะไรอะ มาเฟีย โอเคห้องครัว ไปดีไหมวะ คุณนาเข้าไปดีไหมคะ ไปดีเนาะ เราไม่ได้เล่นนานแล้วเราก็เลยแอบมีความหวังที่กลัวอยู่นะคะเพราะว่านั่นไงพ่อครัวแม่ค้ามาคะ ไม่อย่านะอย่าไม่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 นะ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เทคนิคเองเทคนิคคือเดินกระโดดกระโดดกระโดด โดนแล้วกระโดดกระโดดว้าย
ก็คือแบบ ตามมา เฮ้ยดูดิดูดิ
เอฟ
มาเร็วเพื่อโอเคเลย
นาลงหลุมมาเร็วลงหลุมมาพอดีเรากระโดดลงมาแล้วเราแบบว่าเราลืม
อยู่ไหนอ่ะ
stop เพราะว่าเรากลัว น่ากลัวมากอะแล้วคือหน้าเราก็ใกล้มากด้วย อุ้ยอะไรอะ swim เขาบอกให้เราว่ายน้ำเหรอ swimming โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวจะมีตัวใดตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะคะ โผล่แล้วเนาะ คุณนะ เพื่อน ไม่ใช่ข่าวในแตงอิงด้วยที่แบบว่าเพื่อนจมนะ <laughs>
โอเค
เราควรกระโดดตรงนี้ไหมควรไหมควรเล่นก่อนไหม เฮ้ยมีบันไดเราควรเล่นก่อนไหมเล่นก่อนเล่นก่อนอ้าวปีนไม่ได้ งั้นเราก็ไม่ต้องเล่น ปีนไม่ได้สงสัยบันไดมันแข็ง ไปเถอะ เราไม่กล้าเปิดประตูนี้ว่ะน่าเปิดดิ ไปเลยเปิดเปิดเปิดอ่ะเปิดไม่ได้เหรอ
เปิดได้
อ้าวตันนี่เอ้าแล้วเราจะไปทางไหนกันแน่อ๋อนี่ไงประตู
โอ้โห
เอานะเฮ้ยเฮ้ยนะประตูอยู่ทางนี้ เฮ้ยเดินวนรอบสระเลยเหรอฮะ นี่ประตูมาอยู่ทางนี้นะ โอ้โห แค่สภาพก็เห็นแล้วต้องมี jump scare ดูดิ <laughs> ดูข้างในมันมืดอุ้ยแอบกันดิ
โห
มันมืดอ่ะมันมืดอ่ะน่าเดี๋ยวเราใกล้เองก็ได้มา ขึ้นรถบัส รถบัสมาเหรอ ว้ายโอ้โห โอ้โห คุณครู โอ้โหเป็ดมาอีกโอ้โห เป็ดอย่านะเดี๋ยวนะ อะไรเหรออ๋อแล้วพ่อครัว
ก็ควร รถบัส
Why no way ข้าจะไม่ยอม โอ้โหมาทั้งครอบครัวเลยว่ะ ทั้งคุณครูทั้งเป็ดทั้ง อะไรอีกอ่ะ อุ้ยอ้าวรถไฟเองอ้าวเองเราไม่ได้ขึ้นพร้อมเองอ่ะ เฮ้ยเราอยู่คนเดียวแล้วใครขับอ่ะ เฮ้ยใครขับเอ้าเฮ้ยนาช่วยเราด้วยอยู่คนเดียว อยู่บนรถไฟด้วยนะ ผมเงียบเหงามากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปอ่ะ
น่าตกใจแทบเก้าอี้หลุดอ่ะ เฮ้ยแล้วเราอยู่ตรงไหนวะ สถานีต่อไปสถานีจุดเกิดหรือที่เรียกว่า safe zone ค่ะ อุ๊ยอะไรอะ อุ๊ย เปิดเปิดเปิดเฮ้ยได้แล้ว อุ้ยชนะแล้ว แต่ว่าคุณเธอยังไม่มาไหนคนสร้าง map เหรอ
ขอบคุณเธอ
ยินดีด้วยเธอสวะเธอผ่านแล้วนะ
เรากำลัง
อุ้ยน่ารักอ่ะ เลย หิวมั้ง โอเคเดี๋ยวรออุณนาอุ้ยนี่นา เฮ้ยนาทำไมนาไม่ได้ขึ้นรถไฟมาฟะ นาเดินมาเองเหรอมาเร็ว
ไม่
มาเดี๋ยวมาจบคลิปกัน
ไปเล่นอันนี้กัน นี่
อันนี้ก่อนเหรอ
เอาแบบแรงๆ
โอ้โห ไปอยู่ นายกระโดดนะ กระโดดดิ กระโดดดินะโอ้ ไปนู่นเลยมานามายืน เรียงกันหน้ากระดานเลยโอ้โห ดูมันมากอะ เหมือนคนชาวล็อกอะดูมันมากมาเร็วนะ มาจบคลิปกันเร็ว
เล่นอะไร
มายืนเรียงหน้ากระดานเร็วมายืนกัน เองยืนตรงไหนก็ได้ยืนสักที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปหาเองได้ง่ายๆก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย